ดิฉันยังมีปัญหาเรื่องเสียงอยู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกคลิป แต่วันนี้จะขอพูดเรื่องการศึกษา เพราะว่า ทางกรรมการทีมงานของเราเนี่ยกำลัง ทำงานเรื่องนี้อยู่ คือการ เรียกร้องสิ่งที่เป็นของเราคืนมา คือเมื่อปี 2545 เนี่ย นายวินัยสมอูล จากมัสยิดคลองสามวาจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้ทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้เอาคำว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ในตำราเรียนพุทธศึกษาออก แล้วก็เป็นผลสำเร็จด้วยนะคะ ให้เหตุผล 6 ข้อ ซึ่งเหตุผลทั้ง 6 ข้อเนี้ย เรากำลังรวบรวมแล้วก็ เขียนคัดค้านโต้แย้ง แล้วก็ให้เหตุผลว่า สิ่งที่นายวินัย อ้างมาหรือแจ้งมานั้นเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้คำว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินั้น มันคือการแสดงรากเหง้า มันคือการแสดงให้เห็นว่าให้คนในชาติเห็นว่า ประเทศไทย มีพระพุทธศาสนาอยู่ในประวัติศาสตร์ของชาติ มันไม่ใช่แค่เรื่องศรัทธาหรือเรื่องการ แย่งชิงวัฒนธรรมในปัจจุบัน แต่มันคือการรักษาประวัติศาสตร์ชาติเอาไว้ ให้สังคมไทยให้ลูกหลานไทย ได้รู้จัก แต่ด้วยความที่เห็นแก่ตัวของมุสลิมเนี่ย เขาพยายามจะทำลายรากเหง้าเดิม แทรกแซงเข้าไปใน สังคมไทยเดิม ก็คือกรีดเลือด สูบเลือด สูบเลือดออกไม่พอนะคะ ฉีดยาชา และก็ทำหมัน ให้กับสังคมไทยดั้งเดิมโดยมีศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติ เล่าคร่าวๆก่อนนะคะว่าศาสนาอิสลามเนี่ย เข้ามามีอำนาจในแผ่นดินไทย ตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 โดย นายแช่มพรหมยงค์ร่วมกับนายปรีดีพนมยงค์ ฝ่ายคนพุทธนี่นะคะ หลังจากการยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์เป็นผลสำเร็จ นายปรีดีพนมยงค์ก็มีการตอบแทนฝ่ายอิสลามด้วยการออกกฎหมาย อิสลามให้ ฉบับแรกนี่ออกในปี 2488 ในขณะที่นายปรีดีพนมยงค์ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัชกาลที่ 8 ในหนังสือฉบับนั้นใน พระราชกฤษฎีกาฉบับนั้น 2488 เนี่ยนะคะ ก็คือ ออกภายใต้คำสั่ง ของนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนรัชกาลที่ 8 ในสมัยนั้น นั่นคือกฎหมายฉบับแรกของอิสลาม โดยมีนายปรีดีเนี่ยเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนมาตลอด จะเห็นได้ว่ากฎหมาย รากฐานของกฎหมายอิสลามนั้น มาจากกฎหมายที่นายปรีดีเป็นคนออกให้ แล้วก็มีความเข้มแข็ง แผ่กิ่งก้าน ขยายสาขา เติบโตมา อย่างรวดเร็วแข็งแรงจนถึงปัจจุบันนั้น ไม่ใช่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ไม่ใช่พลเอกชวลิตยงใจยุทธแต่เป็นนายปรีดีพนมยงค์ แต่เขามีการต่อยอดมีการแผ่กิ่งก้าน ขยายสาขา ตั้งแต่ปี 2488 ถึงปี 2500 เนี่ย มีกฎหมายอิสลามไม่ว่าจะเป็นพรบ พลก ออกมาร่วม 10 ฉบับ อาจจะถึง 12 นะคะดิฉันจำไม่แม่น แต่พอหลังจากที่ ปี 2514 มีการออกโควต้า พิเศษ ให้นักเรียน ที่นับถือศาสนาอิสลาม 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีโอกาสได้รับโควต้าเรียน ในมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยทั้ง 9 แห่ง ช่วงแรกๆจะเน้นที่การศึกษา รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์นะช่วงแรกๆ แต่ก็มีพวกในโรงเรียนในร้อยสังพราน ในร้อยจปรด้วย คืออันนี้เห็นชัดนะคะว่าเขาพยายามแทรกแซงการปกครอง สังคม วัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยเรา เจาะเลือด ฉีดยาชา และตอนนี้กำลังทำหมัน ศาสนาพุทธในประเทศไทย วัฒนธรรมชาวพุทธในประเทศไทย โดยที่คนไทยเองไม่ได้ให้ความสนใจ ในเรื่องชาติบ้านเมืองเท่าที่ควร จะให้ความสนใจในเรื่องความสนุกสนาน สังคม ดารา ความหรูหรา ความสบายกันเป็นส่วนมาก โดยมองข้ามรากฐานความสำคัญของสังคม โดยมองข้ามรากฐานความสำคัญของวัฒนธรรม ของประวัติศาสตร์ชาติที่ทำให้ตนเองมีความสุขกาย สุขใจมาจนถึงทุกวันนี้ แม้กระทั่งมีการนำเอาภาษาอาหรับเข้ามาสอนในประเทศไทย ถามว่าเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อ จุดประสงค์เพื่อจะครอบครอง อันนี้เล่าข้ามนะคะ อันนี้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศชาติ ในการเปลี่ยนแปลงรากเหง้าของสังคม เมื่อเขาสามารถ เข้ามามีอิทธิพลทางด้านการศึกษา การจะเปลี่ยนแปลงสังคมในอนาคต มันก็เป็นเรื่องง่าย สังเกตนะคะ 2514 2515 เริ่มโควต้าเรียนฟรี แล้วแถมต้อง ทุกคนตอนนั้นทุกคนนะคะที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยจบออกมาเนี่ยจะต้องได้รับการบรรจุในหน่วยงานราชการทุกแห่งทุกคนตามโควต้าที่เขาแบ่งจัดสรรกำหนดเอาไว้ คือเหมือนกับเป็นพวกเรานี่เหมือนเป็นหนี้บุญคุณอิสลามอย่างมากนะคะที่เราจะต้องจัดสรรงบประมาณแผ่นดินภาษีประชาชนไปอุ้มชูอุดหนุนคนอิสลามก็คือเป็นเพียงศาสนาหนึ่งเท่านั้นเองแต่ทำไมจะต้องทำตัวเหมือนกับเป็นประชาชาติเป็นชาติพันธุ์เวลาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆเรียกร้องสิทธิ์ในฐานะของศาสนาแต่การกระทำเหมือนตนเองเนี่ยเป็นประชาชาติอีกประชาชาติหนึ่งในประเทศไทยมันคือการ เตรียมการที่จะสร้างรัฐอีกรัฐหนึ่งซ้อนขึ้นมาในประเทศไทย เตรียมการออกกฎหมายต่างๆขึ้นมาซ้อนขึ้นมาในรัฐธรรมนูญไทย มันคือการสร้างรัฐคู่ขนาน ซึ่งเราพยายามอธิบายมานาน มาโดยตลอดแต่ก็มีคน หลายคนที่ยังไม่เข้าใจ กลับไปเข้าข้างอิสลามกลับไปเข้าข้างมุสลิม แม้แต่มุสลิมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจ ในสิ่งที่มุสลิมอีลิทหรือมุสลิมฝ่ายปกครองที่เขาพยายามจะสร้าง หลังจากที่ได้โควต้าการศึกษา มีอำนาจในด้านการปกครองมีอำนาจในด้านการศึกษาก็ค่อยไปปรับเปลี่ยน นะคะ2515เนี่ยมีโควต้าเรียนฟรี ในมหาลัยรัฐทั่วประเทศ รัฐบาลไทยก็บอกว่าเพื่อจะให้มุสลิมเหล่านั้นไปปรับตัวเข้ากับสังคมท้องที่ ในประเทศไทย ซึมซับวัฒนธรรมจารีตของไทยแต่กลับเป็นว่ามุสลิมเหล่านั้นที่ไปเรียน ใน9มหาลัยของรัฐเนี่ยกลับนำอัตลักษณ์ความเป็นอิสลามเนี่ยเข้าไปเผยแพร่ เข้าไปครอบงำเข้าไปเรียกร้องสิทธิ์ของความเป็นมุสลิมอย่างเช่นไปเรียนที่มข.เรียกร้องห้องละหมาดไปเรียนที่สกลเรียกร้องที่ห้องละหมาดไปเรียนที่อุดรเรียกร้องห้องละหมาด นี่คือการแผ่ขยายอาณาเขตของรัฐอิสลามไป โดยโควต้าที่ใช้งบการศึกษาจากภาษีประชาชนของคนไทยพุทธ 95% แล้วก็ค่อยกลืนกินวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยคนไทยเองยังไม่เข้าใจสิทธิเสรีภาพของตนเองเลยนะคะรู้แต่ว่าอิสลามไม่กินหมูจะต้องหาอาหารฮาลาลมาให้ถามว่าที่นี่ประเทศไทยถ้าคุณไม่กินหมู คุณจะต้องมีอาหารฮาลาลน่ะ ถ้าคนปกติก็ต้องคิดได้ว่าสังคมไทยเป็นสังคมกินหมูในเมื่อคุณเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยคุณก็ต้องจัดสรรหาอาหารของคุณเตรียมมา แล้วถ้าเกิดไม่มีปัญหามากมายเนี่ย จะต้องคิดพิจารณาไหมว่าศาสนาสร้างภาระให้สังคม มากเกินไปหรือเปล่า ควรคิดไหม นะคะเพราะฉะนั้น 2518 จึงมีการบรรจุอิสลามศึกษาเป็นวิชาบังคับ อ้างว่าสอนอิสลามในประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็ออกนโยบายต่างๆมาว่าจะต้องสอนนักเรียนโรงเรียนที่มีอิสลาม 40 คนขึ้นไปเท่านั้น แต่